สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันศุกร์นะคะ วันนี้นะคะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค นะคะ วันนี้นะคะ ก้อยนะคะ ได้เครื่องมาแล้วนะคะสำหรับ Infinix Hot 9 Play นะคะ ตัวนี้นะคะ Infinix Hot 9 Play นะคะ ตัวนี้แบตอึดนะคะ หน้าจอใหญ่นะคะ หน้าจอใหญ่ถึง 6.85 นิ้วเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ราคานะคะเบามากๆนะคะสำหรับสเปคเครื่องนี้เลยนะคะ ตัวนี้แรม2 ROM 32 นะคะ ตัวนี้นะคะรองรับ 3G และ 4G เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ หน้าจอนะคะ 6.82 นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นหน้าจอนะคะ เป็น Symmetric นะคะ Display นะคะ เป็น HD Plus นะคะ ตัวนี้นะคะ หน้าจอนะคะ คุณสมบัติดีเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แบตมาถึง 60 เลยนะคะ 60 นะคะ มิลลิแอมนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ กล้องหน้านะคะ กล้องหน้า 5 ล้านนะคะ กล้องหลัง 8 ล้านนะคะ ตัวนี้นะคะ กล้องหน้า 5 ล้าน กล้องหลัง 8 ล้านนะคะ ตัวนี้นะคะ กล้องหน้านะคะ สามารถนะคะถ่ายนะคะ Five Night ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น with flashlight นะคะ ตัวนี้นะคะ with flashlight ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับการถ่ายภาพตอนกลางคืนนะคะ เราสามารถนะคะถ่ายนะคะ คมชัดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ มีแฟลชนะคะสำหรับช่วยในการ ทำให้ภาพนะคะ สว่างขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ แบต บอกเลยนะคะ ตัวนี้ save แบตเลยนะคะ น้องบิว อันนี้น้องบิวนะคะ เดี๋ยวนะคะ เราจะ เปิดให้ชมกันนะคะ ตัวนี้ของเข้ามาแล้วนะคะ ราคาอยู่ที่ 2,390 นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ มีอยู่ด้วยกันนะคะ ทั้งหมด 3 สีนะคะ ก็คือสีฟ้า สีดำ แล้วก็สีม่วงนะคะ ตัวนี้นะคะอาจจะเปิดให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับของแถมนะคะ เป็นของพรีเมียมนะคะ เ
สุดยอดเลย
ป็นของแถมนะคะของ Infinix เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ
ค่ะอันนี้นะคะ
นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสีฟ้านะคะตัวนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่านะคะหน้าจอนะคะหน้าจอโห
สวยมาก
ใหญ่มากนะคะตัวนี้ 6.82 นิ้วเลยนะคะใหญ่กว่ามือก้อยอีกนะคะยาวมากนะคะดูเป็นคืบเลยนะคะดูนี่ นะคะตัวนี้นะคะกล้องนะคะเป็นทรงนะคะหน้าจอหยดน้ำนะคะทรงหน้าจอหยดน้ำนะคะตัวนี้นะคะมาด้วยกันนะคะ5 ล้านนะคะ กล้องหลังนะคะ กล้องหลัง8 ล้านนะคะ8 ล้านบวก2 ล้านบวก2 ล้านนะคะมาทั้งหมด3เลนนะคะกล้องหลังมาทั้งหมด3เลนนะคะตัวนี้นะคะมีแฟลชเลยนะคะแฟลช ทั้งหมด3ตัวเลยนะคะมีสแกนลายนิ้วมือสแกนใบหน้านะคะตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะAndroid นะคะตอนนี้ Android 10 นะคะตัวนี้นะคะอันนี้ Android 10 เลยนะคะตัวนี้นะคะ 10Q เลยนะคะ 10Q ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ มีโหมดเซ็นเซอร์นะคะหลายตัวเลยไม่ว่าจะเป็นสแกนใบหน้าสแกนลายนิ้วมือนะคะถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปนะคะ ระหว่างเราสมมุติว่าเราขับรถนะคะเราเห็นเราอยากถ่ายรูปแต่ไม่อยากให้มันเบลอหรืออะไรนะคะตัวนี้มีนะคะมีโหมดเซ็นเซอร์ด้วยนะคะถ่ายรูปสวยเลยนะคะพร้อมกล้องนะคะหลัง3เลนเลยนะคะตัวนี้กล้องมีทั้งหมด3เลนเลยนะคะตัวนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้นะคะมีโหมดนะคะ save ประหยัดพลังงานด้วยนะคะตัวนี้นะคะ นะคะตัวนี้เลยค่ะ save เลยนะคะ save แบตเลยนะคะตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะใส่ได้2ซิมนะคะรองรับ 4G ทั้ง2ซิมเลยนะคะ 4G ทั้ง2ซิมเลยนะคะตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดอีกสีหนึ่งให้ดูนะคะเปิดอีกสีหนึ่งนะคะ สีสวยมากนะคะรูปทรงดีไซน์สวยนะคะ ไปให้น้องบิวดูมาดูสีเขียวกัน
เขียว นี่ค่ะอันนี้ออกสีเขียวนะคะ
สีเขียวสวยไหมคะสีเขียวนะคะตัวนี้นะคะInfinix Hot 9 Play นะคะจะนะคะดีไซน์ฝาหลังนะคะเป็น 3D นะคะเราจะมองเป็นทรงนะคะอย่างสีเขียวจะเห็นได้ชัดเลยหนูไปใกล้ๆหน่อย
นี่นะคะ
เราจะเห็นเลยค่ะว่าไล่สีนะคะเป็นดำกับเขียวนะคะ ดำเขียวเลยนะคะจะเป็นดูเป็น มิติหน่อยนะคะตัวสำหรับตัวสีเขียวนะคะสำหรับตัวสีดำนะคะขายออกไปเมื่อเช้านี้เองเลยค่ะตัวนี้นะคะ นะคะมีสองสีน้องบิวดูนะคะว่าในกล่องเรามีอะไรบ้างนะคะมาดูกันนะคะบิวมาตรงนี้เลย
ค่ะ
อ่ะ
ในกล่องของเรานะคะก็จะมีสายชาร์จให้นะคะแล้วก็จะมีหูฟังให้ด้วยค่ะ
มาตรงนี้ตรงข้างล่าง
นี่เลยค่ะ
นี่เรามีของแถมอ่ะจากนั้นไม่พอเรามีอะไรอีกคะมีเคส ไหนเคสเอ่ยอ่ะให้ลูกค้าชมเคสหน่อยค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้นะคะรับประกันนะคะรับประกันหน้าจอแตก1 ปีนะคะ1 ครั้งภายใน1 ปีด้วยอ่ะ
มีเคสแล้วก็มีฟิล์มให้ด้วยนะคะ
มีเคสให้ด้วยค่ะ
เคสของเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
เคสนี้เลยค่ะเคสยังออกแบบเป็น3 มิติเลยเห็นไหมคะสวยอ่ะดูข้างๆหน่อยอ่ะมองเป็นมิตินะคะสวยๆเลยนะคะตัวนี้นะคะ ซื้อในไลฟ์สดแถมอะไรบ้างคะอ่ะแถมอะไรบ้างอ่ะถือไว้ อ่ะซื้อในไลฟ์สดแถมอะไรบ้างนะคะ แถมในไลฟ์สดนะคะ Infinix นะคะก็ ทางเรานะคะก็จะมีให้ลูกค้าเลือกนะคะระหว่างนี่เลย กระบอกน้ำนะคะกระบอกน้ำตัวนี้นะคะ เหมาะกับหน้าร้อนมากนะคะบอกเลยนะคะ สีสวยเลยนะคะสีอ่อนสีเขียวอ่อนนะคะตัวนี้นะคะ จ่ายรายเดือนเปล่าคะสวัสดีค่ะคุณปิยนุชจ่ายค่ะรับชำระรายเดือนค่ะแต่อันนี้เป็นเครื่องขายขาดค่ะอยู่ที่ 2,390 บาทค่ะขายขาดนะคะราคาขายขาดนะคะชมไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวเราจะมีของรางวัลแจกนะคะแล้วก็มีส่วนลดเครื่องให้ด้วยนะคะตัวนี้เลยค่ะของแถมชิ้นแรกนะคะที่ให้ลูกค้าเลือกนะคะนี่นะคะเขานะคะนี่ ตัวกันชื้นอย่างดีนะคะนี่มีกันชื้นมาให้เราด้วยนะคะรูปทรงดีไซน์นะคะดีมากเลยเก็บน้ำร้อนก็ได้น้ำเย็นก็ดีนะคะ นี่มีโลโก้ของ Infinix เลยนะคะตัวนี้นะคะสำหรับของแถมชิ้นแรกนะคะที่ให้ลูกค้าเลือกนะคะ ของแถมชิ้นที่สองนะคะนี่เลย เป็นหูฟังบลูทูธนะคะบลูทูธมีสายด้วยเดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ บลูทูธมีสายนี่เลย เป็นบลูทูธนะคะ เป็นบลูทูธนะคะเป็นหูฟังแบบบลูทูธนะคะ เราแถมไปเลยนะคะ ด่วนนะคะมีจำนวนจำกัดค่ะ ลูกค้านะคะท่านใดนะคะอันนี้รุ่นอะไรสวัสดีค่ะคุณเสียหนึ่งบัวพลอยนะคะ
รุ่นอะไร
อันนี้เป็น Infinix ค่ะ
Infinix ค่ะ
Infinix อันนี้ Infinix Hot 9 Play นะคะตัวนี้เป็นตัวน้องใหม่นะคะราคาเบาๆของ Infinix นะคะ Hot 9 Play แบต 6,000 มิลลิแอมนะคะตัวนี้นะคะกล้องหลังมาให้ทั้งหมด3เลนเลยนะคะถ่ายรูปสวยมากมีสแกนลายนิ้วมือสแกนใบหน้าด้วยหน้าจอนะคะใหญ่ถึง 6.82 นิ้วเลยนะคะราคาอยู่ที่ 2,390 นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะมาซื้อ Infinix นะคะ Hot 9 Play นะคะสวัสดีค่ะคุณสุขใจนะคะ แอด อันนี้เป็น FC ประจำร้านเลยก็ว่าได้นะคะของคุณสุขใจนี่ค่ะถ้าลูกค้านะคะซื้อเครื่อง Infinix Hot 9 Play นะคะสีใดขนาดสีใดก็ได้นะคะสีอะไรก็ได้มีเลือกนะคะตอนนี้นะคะเหลือ2ตัวแล้วนะคะขายดีมากๆเลยนะคะตัวนี้นะคะลูกค้าจะเลือก คู่กับ แก้วน้ำก็ได้หรือจะเลือกคู่กับ
หูฟังบลูทูธ
หูฟังบลูทูธก็ได้นะคะ สองอันเนี้ยค่ะตอนนี้นะคะราคานะคะ อยู่ที่ 2,390 นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ วันนี้ชมไลฟ์สดนะคะสำหรับลูกค้าที่ชมไลฟ์สดนะคะ ก้อยลดราคาให้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่วันนี้ชมไลฟ์สดนะคะ ลูกค้าที่ชมไลฟ์สดนะคะวันนี้นะคะก้อยลดราคาวันนี้วันเดียวนะคะ ลดให้เหลือ 2,300 ถ้วนนะคะ 2,300 ถ้วนนะคะตัวนี้นะคะ ตัวนี้มาใหม่เลยนะคะตัว Infinix Hot
ฮอต9ค่ะ
Hot 9K นะคะตัวนี้นะคะลูกค้านะคะที่ชมไลฟ์สดอยู่นะคะ มาเลยค่ะราคาอยู่ที่ 2,300 ถ้วนนะคะตัวนี้นะคะแรม3 ROM 30แรม2 ROM 32นะคะแบต 6,000 มิลลิแอมนะคะตัวนี้ถ่ายรูปสวยนะคะตัวนี้นะคะมีหมวดสแกนลายนิ้วมือสแกนใบหน้านะคะเป็นทรงหยดน้ำเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดมานะคะชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะคะอยู่ที่ราคานะคะลดนะคะอยู่ที่ 2,300 ถ้วนเลยนะคะลูกค้าท่านใดมานะคะ มาซื้อได้เลยนะคะวันนี้อยู่ที่ 2,300 ถ้วนนะคะลูกค้าที่ชมไลฟ์สดเลยนะคะ นะคะลูกค้าที่ชมไลฟ์สดนะคะอยู่ตอนนี้นะคะ มาได้ที่ร้านเลยนะคะวันนี้วันเดียวนะคะอยู่ที่ราคาอยู่ที่ 2,300 ถ้วนค่ะตัวนี้นะคะ 2,300 ถ้วนเลยนะคะ มาซื้อได้นะคะที่ร้าน AS Buddy 2 โชคเฉลียวบ่อพลอยนะคะหรือลูกค้าสนใจโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 093-152-5541 นะคะตัวนี้นะคะ ลูกค้านะคะ ท่านใดนะคะสนใจนะคะ มาซื้อได้นะคะร้านเราเปิด 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะตอนนี้นะคะยังทันนะคะตอนนี้เพิ่งจะบ่าย 2 โมงกว่าๆนะคะ ลูกค้านะคะมาได้เลยค่ะที่ร้าน AS Buddy 2 โชคเฉลียวนะคะลูกค้าเพียงพูดว่า ลูกค้าเพียงแค่บอกว่าชมมาจากไลฟ์สดนะคะและแคปหน้าจอนะคะแคปหน้าจอนะคะก้อยกับน้องบิวได้เลยนะคะถ้าลูกค้าสนใจนะคะแคปหน้าจอนะคะแล้วพร้อมบอกว่า ชมไลฟ์สดมาจะมาซื้อเครื่อง Infinix Hot 8นะคะวันนี้นะคะ
เก้า
Hot 9 Play นะคะขอโทษทีนะคะวันนี้นะคะลดอยู่ที่ 2,300 ถ้วนนะคะตัวนี้นะคะแรงมากนะคะ
2,390จริงเปล่าคะ
2,390 จริงไหมคะสวัสดีค่ะพี่อู2,390 จริงไหมคะจริงค่ะ วันนี้ชมไลฟ์สดนะคะมาอุดหนุนได้นะคะ เอ้ย 3,200
ใช่
อ๋อใช่ ใช่ขอโทษค่ะ 3,290 นะคะวันนี้ลูกค้ามาซื้อนะคะลดราคาอยู่ที่ 3,200 ถ้วนนะคะขอโทษค่ะชมผิด ลูกค้านะคะท่านใดนะคะที่มาซื้อนะคะลดราคาอยู่ที่ 3,200 ถ้วนค่ะ <laughs> อันนี้นะคะ 3,000 ราคานะคะ 3,290 นะคะวันนี้เราลดราคาเหลือ 3,200 ถ้วนนะคะ
อ่าฮะ
ลูกค้าท่านใดเข้ามาแล้วนะคะช่วยกดไลค์กดหัวใจกดห่วงใยให้แม่ค้าทั้งสองคนเลยนะคะก้อยและน้องบิวนะคะ ตัวนี้นะคะตัวน้องใหม่เลยนะคะตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้านะคะท่านใดนะคะสนใจนะคะยังมาได้อยู่นะคะนี่
อยากได้
อยากได้ 2,390 ต้องมาซื้อเครื่องพร้อมรายเดือนนะคะพี่อูก็จะลดแถมแลกลดแลกแจกแถมให้เลยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะเครื่องนะคะพร้อมโปร นะคะเราก็มีโปรให้ลูกค้านะคะโปรลด 50% เลยนะคะโปรเริ่มต้นอยู่ที่199 บาทนะคะลูกค้าเพียงนำบัตรประชาชนนะคะมานะคะเปิดเบอร์ นำบัตรประชาชนนะคะ พร้อมสมัครโปรนะคะลดให้ 50% เลยค่ะโปรลดให้ 50% เลยนะคะจากโปร399ลดเหลือ199นะคะตัวนี้นะคะได้เน็ตด้วยโทรด้วยเมื่อลูกค้านะคะซื้อพร้อมเครื่องนะคะก้อยก็จะมีราคาพิเศษให้ด้วยค่ะ นะคะ มีลูกค้าท่านใดสนใจไหมเอ่ยนะคะ 3,290 นะคะลดเหลือ 3,200 ถ้วนนะคะลูกค้าท่านใดที่ชมไลฟ์สดนะคะ ตอนนี้นะคะลดเหลือ 3,200 ถ้วนนะคะตัวนี้นะคะ ขออภัยด้วยนะคะเมื่อกี้พูดผิดค่ะพูดสลับกัน ค่ะ สั่งได้นะคะตัวนี้นะคะมีของแถมด้วยนะคะตัวนี้ นะคะ มีของขวดน้ำนะคะแล้วก็มีนี่ นะคะให้ลูกค้านะคะสามารถนะคะใช้ได้เลยนะคะตัวนี้ กล้องใหญ่มากเหมาะนะคะมีโหมดเล่นเกมด้วยนะคะถ่ายรูปก็สวยนะคะมีบทFace Beauty ด้วยนะคะตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ มีลูกค้าเข้ามาค่ะมาอีกไหมเอ่ย มากันเยอะๆนะคะ อยากลดอยากลดค่ะ นะคะอันนี้นะคะลูกค้าท่านใดนะคะจะ มาซื้อนะคะแคปหน้าจอเลยนะคะอยู่ที่ 3,200 ถ้วนนะคะ 3,200 ถ้วนเท่านั้นนะคะตัวนี้นะคะ 3,200 ถ้วนนะคะ นะคะ ต่อไปนะคะ ลูกค้านะคะที่จะสนใจซิมนะคะซิมนะคะ ที่ร้านเราก็ยังที่ร้านเรามีซิมขายนะคะซิมนะคะเริ่มต้นอยู่ที่50 บาทนะคะต่อซิมนะคะ50 บาทนะคะซิมนะคะ50 บาทเท่านั้นนะคะราคาซิมลูกค้านะคะ สามารถสมัครโปรได้นะคะตอนนี้นะคะมีโปรนะคะมาใหม่นะคะโปรนะคะ1 เมก60 บาทนะคะ2 เมก90 บาทนะคะแต่เน็ตนะคะ1 เมกนะคะได้30 จิกนะคะแล้วก็90 บาทได้90 บาทนะคะ2 เมกนะคะความเร็ว2 เมกนะคะได้30 จิกนะคะลูกค้านะคะสามารถสมัครโทรฟรีได้นะคะเพียง30 บาทเท่านั้นนะคะเติมเงินแค่เดือนละ30 บาทนะคะนาน3 เดือนเลยนะคะลูกค้าจะได้โทรฟรีทุกเครือข่ายนะคะ ครั้งละ15 นาทีนะคะตลอด24 ชั่วโมงเลยนะคะนาน30 วันนะคะต่อเดือนนะคะ โปรนะคะเน็ต4 เมกไม่อั้นไม่ลด speed นะคะเน็ต4 เมกไม่อั้นไม่ลด speed นะคะ สามารถนะคะมาซื้อได้ที่ร้าน AS Buddy 2 โชคเฉลียวนะคะเรามีโปรนะคะ หลากหลายเลยนะคะลูกค้านะคะมาซื้อได้เลยนะคะที่ร้าน AS Buddy 2 โชคเฉลียวบ่อพลอยนะคะเรามีของลูกค้านะคะท่านใดนะคะวันนี้มาซื้อซิมพร้อมโปรนะคะ 5 ซิมขึ้นไปนะคะ ก้อยแถมให้เลยนะคะ กระเป๋านะคะ กระเป๋าจาก AIS นะคะ ตัวนี้นะคะ ให้ไปเลยนะคะ ตัวนี้ แต่ละลูกค้าซื้อ 10 ซิมขึ้นไปนะคะ พร้อมโปรนะคะ พร้อมโปรนะคะ ซื้อ 10 ซิมขึ้นไปนะคะ แล้วแถมพวงกุญแจน้องอุ่นใจน่ารักน่ารักไปเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจเครื่อง Infinix Hot 9 Play นะคะ ราคานะคะ ตอนนี้นะคะ ราคาชมไลฟ์สดนะคะ อยู่ที่ 3,200 ถ้วนนะคะ ลูกค้าสามารถมาได้ที่ร้านเลยนะคะ หรือมาสอบถามได้ที่เบอร์ 093 จดเลยนะคะ 093 152 5541 นะคะ เบอร์นะคะ 093 152 5541 นะคะ มาได้เลยนะคะ ที่ร้านนะคะ มีใครอยู่ด้วยไหมเอ่ย ลูกค้านะคะสนใจนะคะมาที่ร้านได้นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อเครื่องนะคะ ในรายการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรายเดือนหรือเครื่องขายขาดนะคะ หรือเครื่องแบรนด์อื่นไม่ว่า Oppo Vivo Huawei นะคะ Realme นะคะ Infinix นะคะ Vigo นะคะ แล้วก็แบรนด์อื่นๆนะคะ มาได้ที่ร้านนะคะ นะคะก้อยก็ขอให้ขอราคาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เหมย ราคาผิดใช่ไหมคะ ราคาผิดใช่ไหมคะ ราคา 3,200 3,290 ค่ะ ราคา 3,290 ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เก๋ ค่ะ 3,290 ค่ะ แต่ลูกค้าที่ชมไลฟ์สดนะคะ ที่ ตอนนี้นะคะ ก้อยลดให้เลยค่ะ 3,200 ถ้วนนะคะ พร้อมของแถมด้วยนะคะ ลูกค้าที่ชมไลฟ์สดนะคะ ก้อยแจกของแถมนะคะ ราคาไลฟ์สดอยู่ที่ 3,200 นะคะ มีที่
ไม่ผิดค่ะโปรโมชั่น
ไม่ผิดค่ะโปรโมชั่น ไม่ผิดค่ะโปรโมชั่น คืออะไรคะ ไม่ผิดคือ
ราคาเต็มนะคะอยู่ที่ 3,290 ค่ะ ตอนนี้ถ้าหากลูกค้าสนใจนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าที่ชมไลฟ์สด ราคาลดเหลือ 3,200 ถ้วนค่ะ
เหมาหมดแล้ว
เหมาหมดแล้ว
ไม่ผิดค่ะโปรโมชั่นเหมาหมดแล้ว <laughs> ค่ะ ลูกค้านะคะท่าน คือ ลูกค้านะคะที่ชมไลฟ์สดนะคะ ก้อยลดให้เหลือ 3,200 ถ้วนนะคะ วันนี้วันเดียวนะคะ มาได้ที่ร้านเลยนะคะ ที่ร้านเราเปิดถึง 6 โมงเย็นเลยค่ะ นะคะ ลูกค้านะคะ สามารถชมก้อยได้ทุกวันนะคะบ่าย 2 โมงนะคะ ก้อยจะมาไลฟ์สดนะคะทุกเรื่องนะคะที่ลูกค้ามานะคะคอมเมนต์นะคะอยากให้ก้อยไลฟ์สด ยี่ห้อ โทรศัพท์ยี่ห้อต่างๆนะคะก็สามารถ มาเม้นได้นะคะคอมเมนต์บอกได้นะคะทักแชทส่วนตัวก็ได้นะคะว่าอยากให้ก้อยเม้นอยากให้
น่ารักเชียร์เล่น
ก็คือ สามารถนะคะเข้ามานะคะติชมได้นะคะ ถ้าพูดอะไรผิดไปก็ขอกราบขอโทษด้วยนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ช่องทางในการรับชมนะคะของก้อยนะคะก็มีนะคะอยู่2ช่องทางเลยก็คือ1 Facebook นะคะ Facebook เข้ามาที่2โชคเฉลียวนะคะแล้วก็2 YouTube ค่ะ
ค่ะ YouTube นะคะ ช่องบ.2โชคเฉลียวค่ะ
ค่ะนะคะวันนี้นะคะเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย